ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารนอกจากจะประสบปัญหาความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคม และปัญหาด้านสุขภาพแล้ว อีกด้านหนึ่งที่สำคัญ นั่นคือขาดโอกาสเข้าถึงการบริการสุขภาพในด้านต่างๆที่เพียงพอ มูลนิธิแสงไซกี หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ตระหนักเห็นถึงสุขภาวะของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล จึงได้จัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาเป็นระยะเวลากว่า 30 ปีมาแล้วค่ะ
5 4 3 2 1 ค่ะ
โดยวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2562 นายสมพรใช้บางอย่าง อดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ มูลนิธิแสงไซกีเหตระกูลหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA คณะนักศึกษาวปอ.รุ่น 27 พร้อมภริยา กรมการแพทย์ และโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ได้เปิดคลินิกตรวจโรคเฉพาะทางถึง 20 คลินิก ระดมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายร้อยชีวิตบริการตรวจสุขภาพชาวบ้านที่โรงเรียนสวนผึ้งวิทยา อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี มาพร้อมกับเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย โดยในครั้งนี้มีชาวบ้านเดินทางเข้ามารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 4,142 คน ซึ่งกิจกรรมนี้ทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูลค่ะ ด้านนางประพีปุ้ยพันธวงศ์ประธานมูลนิธิแสงไซกีกล่าวว่าขอบคุณคณะแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนผึ้ง และคุณสุชาติเครือแก้ว ผู้อำนวยการกฟผ.เขต 1 ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ที่นำพนักงาน PEA มาคอยช่วยบริการประชาชน เพื่อร่วมสร้างกุศลเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ
จริงๆแล้วความจริงเรามี นโยบายนะคะเพราะว่าหน่วยใหญ่เนี่ยปีหนึ่งเรามีแค่4 ครั้งเราก็จะหาจุดไปทางเหนือทางใต้ทางอีสาน ปีนี้เราก็มีที่จะมาที่นี่ ทางเขตทางใต้แล้วทางถัดต่อไปอีก2 เดือนข้างหน้าเราก็จะไปที่พิจิตรนะคะซึ่งเราก็ทำโครงการ ไว้เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะก็ว่าปีหนึ่ง4 ครั้งสำหรับหน่วยใหญ่ก็จะไปทุกภาคทุกเขตที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีคนจนคนไข้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่มีโอกาสเพราะการที่เราเนี่ยมีโอกาสที่ คนไข้เนี่ยต้องเจ็บต้องป่วยแล้วถึงจะเข้าโรงพยาบาลแต่นี่เขาก็สามารถจะมาตรวจเช็คได้ถ้าเกิดท้องอืดท้องเสียอะไรเนี่ยเขาก็จะมาเดินเข้าหาได้นะคะไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลแต่จริงๆหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของวปอ27กับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ปี29ชาวบ้านเริ่มรู้จักนะคะว่า ดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ทางเราเนี่ยก็พยายามส่งเสริมนะคะแล้วก็ให้ทางสาธารณสุขจังหวัด ร่วมมือด้วยทุกครั้งไปเพราะว่าเราถือว่าทางสาธารณสุขจำเป็นต้องรู้ความเป็นไปของชาวบ้าน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ร่วมกับ มูลนิธิแสงไสกีเหตกูลนะครับแล้วก็คณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 27 นะครับ ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนตามภูมิภาคต่างๆเราเริ่มดำเนินการโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2529 ก็เพื่อที่จะดูแลพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับซึ่งได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยไม่ครอบคลุมนะครับเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ โดยในการดำเนินการโครงการเนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราก็จะประสานงานในพื้นที่ในการอำนวยความสะดวกกับหน่วยแพทย์นะครับในการมาออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทุกๆครั้งนะครับก็มาออกที่โรงเรียนสวนผึ้งนะครับเพื่อที่จะ ออกหน่วยแพทย์ชุดใหญ่วันนี้ก็จะมีประชาชนมาให้บริการรับการตรวจรักษาประมาณสัก 5,000 คนเรามีจำนวนคลินิกที่มาตรวจรักษาทั้งหมด ประมาณ 15 คลินิกก็มีตั้งแต่ตรวจเรื่องของโรคผิวหนังโรคฟันตรวจตาตรวจอุลตราซาวด์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนซึ่ง อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้รับการบริการทางด้านการแพทย์ได้มากยิ่งขึ้นทั่วถึงมากยิ่งขึ้น
ครับจากที่นี่จากที่เรา PEA เรามาสำรวจพื้นที่แล้วเนี่ยเพื่อต้องการหน่วยแพทย์ชุดใหญ่มาลงในพื้นที่ของเราเนี่ยพื้นที่แถวเนี้ยเป็นพื้นที่ขอบชายแดนระหว่างไทยกับพม่ามีชนเผ่าก็จำนวนมาก แล้วก็ชาวบ้านก็ยากจนห่างไกลจากความเจริญเข้าถึงการบริการทางแพทย์ก็ยากนะครับและมีชาวบ้านอยู่จำนวนมากเลยถึงไปเสนอโครงการกับทางมูลนิธิ แสงสกีเอตกูลก็มาดำเนินการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ชุดใหญ่ที่นี่ครับ
ขณะเดียวกันคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ลงพื้นที่ร่วมให้บริการตรวจสุขภาพ ต่างนำความรู้ความสามารถ อีกทั้งเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย เข้าถึงประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาร โดยต่างอุทิศสรรพกำลังหวังเพียงพวกเขาห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 เช่นกัน
ครั้งแรกสุดที่มาเนี่ยหมอก็มาคนเดียว แล้วก็พยาบาล 2-3 คน กลุ่มก็ไม่เยอะมากนะคะ แต่ตอนหลังเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้น คนไข้ก็เยอะขึ้น อย่างปีที่แล้วเนี่ยเห็นว่ายอดคนไข้ตั้ง 6,000 คน ทีมเราก็มีคุณหมอเพิ่มมาช่วย เพราะว่าเพื่อนหมอที่มาช่วยเห็นหมอคนเดียวก็คงทำงานไม่ไหว ก็จะมีหมอหูเฉพาะทางมาเพิ่มอีกคน และหมอทั่วไปมาช่วยอีก3คนที่ช่วยคัดกรอง ของเราก็คือช่วยรักษาโรคหูที่ไม่ได้ยิน หูที่ไม่ได้ยินก็อาจจะมีขี้หูตัน ช่วยล้างหูให้ หรือหูที่อักเสบทะลุ เราก็ทำความสะอาดและรักษาให้ แล้วก็แนะนำผ่าตัด ส่วนที่ประสาทหูเสื่อมเนี่ยเราก็จะ ดูว่าเราจะต้องให้เครื่องช่วยฟังหรือเราจะ พาไปผ่าตัดโรคหูส่วนใหญ่จะขี้หูตันจะ 90% ตันแล้วไม่ได้ยินพอเราล้างให้เขาก็บอกว่าหูสว่างแล้วชาวบ้านบอกนะเหมือนตาสว่างแล้วนี่แหละเพราะเราก็รู้สึกเราทำให้เขา ถึงที่คือหมอคนอื่นเขาไม่มีใครมานั่งล้างหูให้คนไข้ เราจะล้างให้สะอาดเลยเรามีเครื่องมือมา
ทางคลินิกลดปวดที่ผมเข้ามาร่วมกับมูลนิธินี่ก็มาร่วมงานกับทางมูลนิธินี่คือประมาณ3ปีแล้วครับจริงๆแล้วก็คือ ในความเป็นจริงคือตัวเองเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เราก็จะเจออุปสรรคเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวว่าทั้งสถานที่ที่เราอยากจะไปออกหน่วยเองทั้งการยอมรับของสถานที่นั้นที่จะให้เราไปออกหน่วยเป็นหน่วยเล็กๆเนี่ยความเป็นไปได้นี่คือต่ำมากโรคที่เราเจอมากๆเลยก็คือโรคที่เกิดจากการเสื่อมของกระดูกสันหลังไม่ว่าจะเป็นกระดูกสันหลังคอกระดูกสันหลังเอวนะครับตรงนี้จะเจอกันเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องการเสื่อมตามข้อแขนขาต่างๆก็จะเจอโรคที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อเข่าเนี่ยเยอะหน่อยซึ่งเครื่องมือที่เรานำมาใช้นั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้โดยทั้งแพทย์แล้วก็ทั้งนักกายภาพบำบัดนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการนำเอาเครื่องมือใหม่ๆ เครื่องมือใหม่ๆที่เรานำมาเนี้ยเป็นเครื่องมือประเภทที่ เรียกว่านำสมัยเลยนะครับเพราะว่าสามารถส่งผลหรือให้ผลการรักษาที่ดีมากๆทันทีหลังการรักษา
เนื่องจากว่าทาง <coughs> โรงพยาบาลราชวิถีนะฮะ ก็ได้ร่วมกับทางมูลนิธิเนี่ย มาออกหน่วย แพทย์เคลื่อนที่เนี่ย มาตั้งแต่ต้นเลย2 ปีที่ผ่านมานะฮะทางหน่วย ระบบประสาท ก็คือทาง ประสาทสัญญาศาสตร์ของโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยนะฮะหน่วยงานนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วม นะในการออกหน่วยด้วยนะฮะหน่วย ประสาทสัญญาศาสตร์ของทางราชวิถีเนี่ยที่มาร่วมเนี่ยนะฮะ ทางหน่วยเราเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ เกี่ยวกับการ ตรวจ หลักๆเลยก็คือ การให้ความรู้ทางด้าน เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะฮะ ร่วมกับ การตรวจ หลอดเลือด ที่คอ นะฮะหลอดเลือดที่คอซึ่งเป็นหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง นะตรวจด้วยเครื่องอุลตราซาวด์คลื่นเสียงนะฮะ เพื่อที่จะตรวจดูว่า หลอดเลือดที่คอเนี่ย มีการตีบแคบหรือเปล่า นะฮะ โดยใช้เครื่องอุลตราซาวด์คลื่นหรือคลื่นเสียงเนี่ยนะฮะ ตรวจหลอดเลือดที่คอ ดูว่าเส้นเลือดที่คอมีการตีบแคบหรือเปล่าก็เตรียมเครื่องมือ นะเครื่องมือที่เป็นอุลตราซาวด์หรือว่าเครื่องมือที่เป็น คลื่นเสียงเนี่ยนะฮะ เตรียมมาสอง ชุด อันนี้เราก็จะให้ บริการกับคนไข้โดยการตรวจเส้นเลือดที่คอให้กับคนไข้
จุดเริ่มต้นนี่ก็มีอาจารย์ที่วชิระนะครับมาชวนมาออกหน่วยเพราะอาจารย์เขาท่านเป็นกุมารแพทย์แล้วเคยมาออกหน่วยกับมูลนิธิ ก็ชวนมาออกหน่วยน่าจะประมาณ4 ปีแล้วครับก็คือจริงๆหน่วยที่มาออกเนี่ยมันมีการตรวจหลายๆแผนกแล้วก็คนไข้มีหลากหลาย จำนวนคนไข้เนี่ยโดยทั่วไปที่เห็นเนี่ยมันจะมีคนไข้ปริมาณค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือการทำงาน ที่ ตรวจเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะมี การตรวจที่เป็น ที่ใช้กล้องมีการตรวจที่มีความทันสมัยที่ดูแลเรื่องภูมิแพ้เนี่ยคนที่เป็นภูมิแพ้ฝุ่นที่มากในช่วงนี้เนี่ยจะทำให้อาการเขามีมากขึ้นได้นะครับแล้วก็อาจจะ1ตรวจดูก่อน อาการเขาเยอะหรือน้อยแล้วก็ส่องตรวจดูว่ามันมีการอักเสบในโพรงจมูกหรือโพรงไซนัสด้วยหรือเปล่าแล้วก็ถ้ามันมีการอักเสบเราก็จะแนะนำเรื่องการดูแลต่อเนื่องได้ด้วยอย่างเช่นการล้างจมูกการให้ยาพ่นจมูกคือเราต้องรู้ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีฝุ่นมากหรือน้อยเราก็สามารถจะเปิดดู ในข้อมูลเช็คข้อมูลได้ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีฝุ่นปริมาณที่เกินกว่าปกติหรือยังนะครับถ้าเกินแล้วเราก็ต้องมีการป้องกันโดยการใส่หน้ากากที่เหมาะสมนะครับ
วันนี้เรามาออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่โรงเรียนสวนผึ้งนะครับ มูลนิธิแสงเทกีนะครับโดยท่านประธานมูลนิธินะครับคุณประพีปุ้ยพันธวงศ์นะครับ แล้วก็คุณสวัสดิ์ปุ้ยพันธวงศ์ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้ว่าการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ทางมูลนิธิแสงเทกีได้ร่วมกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็คณะศิษย์เก่านักเรียนวปอรุ่น 27 นะครับ สามองค์กรหลัก นะครับที่ได้ร่วมกันทำประโยชน์ในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่จริงทางมูลนิธิได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาประมาณ 30 ปีแล้ว ซึ่งมีแพทย์พยาบาลเจ้าที่ในร่วมกันประมาณ 200 กว่าชีวิตการออกแพทย์หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในลักษณะของแพทย์เฉพาะทางนั้นมีการออก ในการตรวจที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับในการออกตรวจส่องกล้องในระบบทางเดินอาหารเหมือนกับเรายกโรงพยาบาลมาไว้ที่นี่เลยนะครับระบบต่างๆที่การดูแลเนี่ยใช้ระบบของโรงพยาบาลเรื่องของความปลอดภัยนะครับการตรวจ ภาพต่างๆที่เห็นนะครับ ซึ่งเป็นการส่องกล้องในหลอดอาหารกระเพาะอาหารและก็ลำไส้ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยทางมูลนิธิแสงชัยกีเนี่ยได้ออกทั้งหมดเนี่ยในเรียกว่าหน่วยใหญ่ด้วยกันนะครับ ปีละ4 ครั้งทุก3 เดือน เราไปทั่วประเทศนะครับ สามารถให้บริการประชาชนเนี่ยต่อวันเนี่ยประมาณ 5,000 ถึง 10,000 คน
ครับเพราะว่าเราทราบจากสื่อมวลชนก็คือ Dailynews เนี่ยว่าทางมูลนิธิแสงชัยกี่เนี่ยมีการออกหน่วยช่วยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ลำบากปีละ4 ครั้งนะครับก็ทางศูนย์ตาธรรมศาสตร์เนี่ยก็เมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วเราก็เริ่มให้ความร่วมมือซึ่งปัญหาโรคตายังเป็นปัญหาหลักของคนต่างจังหวัดเพราะว่าอาจจะเข้าไม่ถึงบริการนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนไข้เป็นโรคต้อกระจกเป็นอะไรที่ตกค้างอยู่เยอะมากเราก็เลยนำทีมออกมาเพื่อที่จะมาช่วยตรวจให้คนที่ขาดโอกาสที่นี่
ภาวะนิ้วล็อกก็คือความผิดปกติของนิ้วมือคนเราที่ไม่สามารถงอกับเหยียดได้อย่างปกติ การกำไม่ได้เหยียดไม่ได้ก็คือปลอกเส้นเอ็นเนี่ยมันรัดขวางเส้นเอ็น เส้นเอ็นเหมือนลูกสูบ ปลอกหุ้มเอ็นเหมือนกระบอกสูบกระบอกสูบมันหนาแล้วมันเลยรัดลูกสูบลูกสูบเลยวิ่งไม่ได้เลยเกิดภาวะฉุดกันอยู่ ก็จะเกิดอาการเด้งล็อกแล้วมักจะต้องปวดเสมอ สาเหตุของนิ้วล็อกก็คือการใช้มือที่รุนแรงในเรื่องของการกำในเรื่องของการสับโขกนะหิ้วแต่วิธีการเจาะรักษาเนี่ยเป็นวิธีที่ผมคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ทำมาประมาณตั้งแต่ปี44เริ่มต้น 42 เริ่มออกหน่วยคือ 45 จากมา 45 มาถึงปัจจุบันนี้ก็ 17-18 ปีก็ทำมาตลอดเนี่ยเดี๋ยวจะไปวิธีเจาะก็คือใช้เครื่องมือทันตแพทย์ที่ดัดแปลง เป็นมีดพร้าเล็กๆลงไปเจาะแล้วตัดนั้นแผลก็จะเล็กแต่ว่าคนไข้ก็ต้องดูแลเหมือนผ่าตัดคือไม่ถูกน้ำ
อยู่อำเภอบ้านคาค่ะก็ไกลห่างจากที่นี่ไม่เท่าไหร่อะค่ะคือมีการประชาสัมพันธ์ทางหน้า Facebook ส่วนหนึ่งแล้วก็พอดีเพื่อนอ่ะเขาได้ข่าวว่ามีการจะมามีคนเขามาแจกแว่นฟรีก็เลยลองไปดูก็รู้สึกว่ามีการบริการที่ดีค่ะแล้วก็เหมือนจะทั่วถึง นะคะก็ค่อนข้างจะใหญ่โต กับกิจกรรมที่เคยผ่านๆมาค่ะการบริการของ ที่นี่นะคะเป็นระบบแล้วก็มีการเข้าคิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าการทำงานก็ค่อนข้างไว นะคะการจัดการดี
อันนี้ที่มันรักษานี่เกี่ยวกับดวงตานี่รักษามาตลอดดีค่ะดีรวดเร็วดีค่ะบอกให้เวลาแดดร้อนๆเนี่ยเวลาเราออกกลางแดดให้ใส่แว่นกันแดดไว้
มาทุกโรคปวดหลังปวดขาปวดอะไรแปลว่าเขามาตรวจฟรีอ่ะก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะเราก็ โล่งแบบเราก็จะได้รู้ว่าอะไรมันอยู่ในร่างกายเราใช่ไหม แล้วเขาหมอทางนี้เขาก็แนะนำให้เราไปทางนี้ตรวจฟรีแล้วเขาก็จะแนะนำให้เราไปทางโรงพยาบาล ให้เราไปส่องกล้องดูอีกทีหนึ่ง
ก็ดีค่ะตอบรับดี ตรวจไอ้ลำไส้กระเพาะปวดแสบปวดร้อนมันทานอะไรลงไปแล้วมัน ไม่ค่อยดีคุณหมอก็ใช้กล้องส่อง
สำหรับมูลนิธิแสงไซกีร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA คณะนักศึกษาวปอ.รุ่น 27 พร้อมภริยา กรมการแพทย์และโรงพยาบาลขนาดใหญ่จะมีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งใหญ่อีกครั้งที่อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรในเดือนพฤษภาคม 2562 ค่ะ